ตัวเนื้อสมองที่มันตายไปแล้วเนี่ยเวลามันตายไปแล้วมันจะไม่สามารถฟื้นได้ครับแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆเนี่ยสามารถทำหน้าที่ทดแทนได้จากจุดที่เขาเนี่ยมานอนโรงพยาบาลตอนที่กลับบ้านเนี่ยกลับไปด้วยรถนอนเริ่มกลับมาด้วยรถเข็นด้วย walker เดินกลับมาหาผมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ใดๆช่วยไม่ใช่คนไข้แค่หนึ่งคนแต่กลับเป็นคนไข้หลายๆคนเลยที่เป็นในลักษณะนี้นะสวัสดีครับชื่อนายแพทย์สมเจตโตสำราญนะครับชื่อเล่นชื่อตูนนะครับผมปัจจุบันนะครับเป็นแพทย์อายุรกรรมระบบประสาทนะครับผมบางคนเนี่ยหลังจากที่เป็นโรคทางระบบประสาทเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่สามารถที่จะดำเนินและก็สามารถทำงานปกติที่เขาเคยทำได้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยภายใน1วินาทีหลังจากที่คนไข้เนี่ยเกิดอาการแล้วก็เกิดโรคเกิดขึ้นครับถ้าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคนไข้และสามารถทำให้คนไข้เนี่ยดีขึ้นได้ก็น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาได้นะครับผมเคยอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เหมือนทำงานไปวันๆเนาะเพราะว่าเราเจอคนไข้เราตรวจ OPD เราทำงานทุกอย่างเป็นเหมือนรูทีนเหมือนแบบชีวิตประจำวันก็ใช้ประมาณนี้แต่หลังจากที่ได้เข้ามาเรียนในศาสตร์ที่เราสนใจเนี่ยครับเราเริ่มเห็นคนไข้ในระยะยาวที่มากขึ้นครับจากจุดที่เขาเนี่ยมานอนโรงพยาบาลตอนที่กลับบ้านเนี่ยกลับไปด้วยรถนอนหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มกลับมาด้วยรถเข็นด้วย walker จนข้างในสุดท้ายเนี่ยเดินกลับมาหาผมได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ใดๆช่วยอันนี้ไม่ใช่คนไข้แค่หนึ่งคนแต่กลับเป็นคนไข้หลายๆคนเลยที่เป็นในลักษณะนี้นะครับเราก็เลยคิดว่าการที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไข้ดีขึ้นได้ในแบบฉบับของตัวเองด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองที่จะทำให้เขาได้อะมันทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าแล้วก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่คนไข้กลับมาในการที่เขาดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมในฐานะที่ตัวเองเป็นแพทย์อายุรกรรมทางระบบประสาทนะครับในทุกๆครั้งที่คนไข้มาครับแม้ว่าตัวคนไข้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นในช่วงเวลาแรกๆเนี่ยแต่ว่าสำหรับในเชิงของทางแพทย์อายุรกรรมระบบประสาทเนี่ยเราสามารถมองเห็นได้ครับว่ามีสิ่งไหนที่คนไข้ดีขึ้นบ้างณจุดนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากครับเนื่องจากว่าการที่ได้บอกกล่าวกับคนไข้การที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งมาแสดงให้คนไข้ได้เห็นว่าเขาดีขึ้นนะสิ่งนั้นเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเหมือนเป็น feedback เหมือนเป็นกำลังใจให้กับคนไข้ของเราในทุกๆครั้งถ้าเรามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไว้บอกกับคนไข้ว่าคนไข้เนี่ยดีขึ้นจริงๆและในที่สุดเขาสามารถที่จะเห็นได้ว่าเขาดีขึ้นได้จริงๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ผลักดันกับคนไข้ให้คนไข้ทำกายภาพให้เหมาะสมที่สุดกับเขานะครับคนไข้ส่วนหนึ่งเนี่ยท้อแท้เพราะไม่เห็นสิ่งนี้ครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆผมขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นคนไข้เนี่ยบอกว่ายังเดินไม่ได้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถขยับได้มากขึ้นเขามีกำลังที่มากขึ้นทั้งแขนทั้งขาดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะบอกกับคนไข้ว่า ยูดีขึ้นนะคุณดีขึ้นนะ เริ่มมีกำลังที่มากขึ้นนะผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเขาทำกายภาพไปเรื่อยๆและได้กำลังใจในส่วนนี้ได้การประเมินในส่วนนี้อย่างเหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้เขาดีขึ้นได้ในทุกๆวันที่ผ่านไปนะครับผม สำหรับผมเนี่ยผมบอกคนไข้ของผมเองทุกครั้งว่าสิ่งที่ทำให้เขาดีขึ้นได้เนี่ยหนึ่งคือตัวของเขาเองนั่นก็คือการกายภาพตัวเนื้อสมองที่มันตายไปแล้วเนี่ยเวลามันตายไปแล้วมันจะไม่สามารถฟื้นได้ครับแต่ว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆเนี่ยตัวเนื้อสมองที่อยู่ข้างๆเนี่ยสามารถทำหน้าที่ทดแทนได้ดังนั้นเราจะทำยังไงให้เนื้อสมองที่อยู่ข้างๆทำงานทดแทนได้ก็ต้องสั่งสอนเขาใช่ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีนวัตกรรมต่างๆยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นถุงมือช่วยในการที่ทำให้เขาขยับได้พวกนี้ครับมันเสริมสร้างทุกอย่างเลยเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยเสริมสร้างเส้นประสาทด้วยแล้วก็ยังเป็นการส่งเสริมให้เรียนรู้แล้วก็ทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยมันกลับมาแล้วก็ทำให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ดังนั้นจริงๆเนี่ยส่วนเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ในแต่ละวันเขาขยับได้มากขึ้นเนี่ยก็เป็นตัวที่รวมกันแล้วก็ทำให้เขาดีขึ้นในที่สุดนะครับผม สำหรับคนไทยนะครับจริงๆคนไทยทุกๆคนเลยนะครับยังขาดความตระหนักในการดูแลตัวเองอยู่เนาะสำหรับผมเนี่ยคิดว่าสำคัญกว่าการรักษาหลังเกิดโรคไปแล้วอีกนะครับแต่เนื่องจากว่าเราเจอคนไข้ประเภทนั้นค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเมื่อเกิดโรคไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ท้อแท้หรือคิดว่ามันเป็นเรื่องโชคร้ายอะไรนะครับเราสามารถที่จะดูแลหลังจากเกิดเรื่องไปแล้วได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลโรคประจำตัวการกายภาพฟื้นฟูทำให้ดีขึ้นนะครับผมและในฐานะที่เป็นแพทย์อายุรกรรมระบบประสาทเนี่ยขออนุญาต confirm ว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้หลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องร้ายต่างๆมานะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าหากเราได้เป็นส่วนหนึ่งของทั้งแพทย์และคนไข้ได้ดูแลตัวคนไข้ร่วมกันเนี่ยก็สามารถทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นอกจากตัวคนไข้เองแล้วก็ผู้ดูแลด้วยเช่นเดียวกันนะครับ